Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของ Warren Buffett กันต่อนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือหนึ่งเล่มก็เลยค่อนข้างยาวนิดนึง เฟิร์นก็พยายามสรุปมาให้แล้วนะคะ วันก่อนวันแรกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจะมีกี่ step ในการบริหารจัดการของ Warren Buffett บ้างนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็มีประมาณห้า step ด้วยกันแล้วก็เล่าไปแล้วว่า step ที่หนึ่งก็คือการเลือกธุรกิจที่ถูกต้องก่อน step ที่สองคือเมื่อเขาเลือกธุรกิจที่ถูกต้องในการเข้าไปลงทุนแล้วก็ต้องมอบอำนาจให้กับคนที่จะมาบริหารงาน step ที่สามนะคะก็คือที่เล่าไปวันก่อนคือเรื่องการหาผู้บริหารให้เหมาะกับงานนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็สรุปประมาณสัก สามสิบ หน้าเนี่ยให้เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ วันนี้เป็น step ที่สี่ค่ะ คือหลังจากหาผู้บริหารที่เหมาะสมกับงานได้แล้วก็ต้องรู้จักกระตุ้นทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาฝากกันจากประมาณสักสามสิบ หน้าเหมือนกัน เดี๋ยวเฟิร์นจะสรุปให้นะคะว่า หก ประเด็นหลักในการที่จะกระตุ้นทีมงานของ Warren Buffett ต้องทำอย่างไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะก็คือจงเริ่มด้วยความเป็นมิตรค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย Warren Buffett เองเขาเป็นคนที่ friendly กับคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือผู้บริหารธุรกิจจิวเวลรี่ที่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงที่ชื่อว่า Belri Love ค่ะ เขาเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายของร้านเครื่องประดับเพชรพลอยห้าง เจ ซี Penney นะคะ แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีคนโทรศัพท์หาเธอจากเพื่อนในวงการบอกว่า เอ้ย อยากจะไปสัมภาษณ์ตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Helzberg Diamond ซึ่งเป็นกลุ่ม Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วบริษัทนี้เนี่ยนะคะเป็นบริษัทเก่าแก่กว่า เก้าสิบ ปีทีเดียวร้านใหญ่ด้วยนะคะ สองร้อยสี่สิบ สาขาด้วยกัน แต่ว่า เอ่อ ทางด้านของ Warren Buffett นะคะ ภายใต้ Berkshire Hathaway เนี่ยเพิ่งไปซื้อมา ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดหรอกนะ ว่าเออเขาจะมีโอกาสได้ไปทำงานกับ Warren Buffett แค่มีโอกาสไปพูดคุยก็คงดีแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้ Belri Love เซอร์ไพรส์ก็คือ Warren Buffett เนี่ยขับรถ Cadillac สีทองของเขามารับเธอถึงสนามบินด้วยตัวเองเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่จะไปเพียงแค่สมัครตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ ฉันมิตรจาก Warren Buffett ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มงานกันด้วย ตั้งแต่เจอครั้งแรก นั่นก็เลยทำให้ทางด้านของ Belri Love เขาประทับใจ Warren Buffett มาก แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเขานั้นจะ say yes หรือ say no เพราะว่าสิ่งเดียวที่เขาทำได้แล้วเขาคิดว่าเขาจะทำก็คือการ say yes นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เคล็ดลับข้อนี้คือถ้าต้องการจะชนะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คืออยากจะได้เข้ามาเป็นผู้บริหารของเรา อยากจะได้เข้ามาร่วมงาน หรืออยากจะได้เข้ามาอยู่กับเราเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญสิ่งแรกคือต้องเริ่มด้วยความเป็นมิตรในการพบกันครั้งแรก ซึ่ง Warren Buffett ก็พิสูจแล้วว่าได้ผลจริงๆค่ะ เพราะว่าเธอเองก็หลังจากเข้ามาบริหารงานจิวเวลรี่ก็สามารถทำกำไรได้มหาศาลทีเดียวนะคะ อันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองเนี่ยจริงๆถูกตีออกมาเป็นสาม chapter นะคะ แต่เฟิร์นรวบมาได้คำหนึ่งคือจงชื่นชมผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วทุกคนเนี่ยอยากได้รับคำชื่นชม อยากให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ ดังนั้นถ้าเราเองก็อยากได้รับคำชม อยากให้คนอื่นเห็นค่า คนอื่นก็เป็นแบบเราค่ะชาลส์ ชวอบนะคะ ซึ่งเป็นอดีตประธานของ United Steel Company เนี่ย เขาเป็นผู้บริหารที่เป็นซูเปอร์สตาร์ เป็น ซี อี โอ คนแรกเลยนะคะ ที่ได้รับค่าจ้าง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เขาบอกว่าถ้าถามเขาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นผู้บริหารคืออะไร เขาบอกว่าก็คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานของเขา ให้พนักงานเหล่านั้นทำงานด้วยความกระตือรือร้น ซึ่งการสร้างแรงบันดาลใจของเขาก็คือการแสดงความชื่นชมและให้กำลังใจเสมอ เห็นไหมคะ นี่ไม่ใช่เป็นเคล็ดลับที่ยากต่อการกระทำของผู้บริหารแม้แต่คนเดียวเลยนะคะเพียงแค่ย้ำอีกครั้งนะคะ แสดงความชื่นชมและให้กำลังใจอยู่เสมอ เช่นเดียวกับ Warren Buffett นะคะ ที่เขาพูดว่าเขาเนี่ยมักจะให้ชื่อเสียงที่ดีกับพนักงาน เพราะว่าพนักงานเหล่านั้นเนี่ยเขาจะพยายามทำตามความคาดหวัง ดังนั้นจงชมพวกเขาทุกครั้งที่มีโอกาส Warren Buffett เขาบอกว่าการเรียนรู้การชมเหล่านี้เนี่ยเขามาจากเดลคาร์เนกี้นะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราชมพนักงานผู้บริหารของเราเนี่ยจะทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าเขามีชื่อเสียงที่ต้องรักษา และนั่นก็จะทำให้เขาทำทุกอย่างเพื่อรักษาชื่อเสียงนั้น ซึ่งก็จะสะท้อนมายังผลงานที่ออกมาดีกว่าที่คาดนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนว่าทุกคนต้องเคยทำผิด ซึ่งเขาบอกว่าตำหนิได้นะไม่ใช่ชมจนกระทั่งไม่ตำหนิลูกน้องเลยแบบนี้ก็ไม่ใช่ สิ่งที่ Warren Buffett เขาจะทำนะคะมีสองอย่าง คือเวลาถ้าจะตำหนิ เขาบอกว่าจงตำหนิโดยรวม คืออย่าเมนชั่นชื่อคนใดคนหนึ่งต่อหน้าคนอื่น ให้พูดรวมๆนะคะ ไม่ว่าจะในเหตุการณ์ใดก็ตามนะคะ กับประเด็นที่สอง คือถ้าต้องชมและต้องตำหนิ จงกล่าวชมก่อนค่อยตำหนิทีหลังและการกล่าวชมนั้นควรระบุชื่อให้ชัดเจนด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ คือตำหนิโดยรวม กล่าวชมก่อนตำหนิทีหลัง แต่ถ้าจะชมใครจงระบุชื่อให้ชัดเจนนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งข้อเพื่อที่จะให้กำลังใจคนทำงาน ต่อมานะคะก็คือข้อที่สามค่ะ การชนะ กรณีพิพาท เรื่องนี้นะคะสิ่งที่ Warren Buffett เขาได้เรียนรู้เขาบอกว่าถ้าอยากจะชนะข้อพิพาทที่เกิดขึ้นก็คืออย่าเริ่มตั้งแต่แรกนะคะก็คือถ้าไม่เริ่มมันก็ไม่ต้องมีแพ้ไม่มีชนะแต่แน่นอนว่าเวลาในชีวิตจริงไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรก็ตามแต่มันอาจจะมีการเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะซึ่งนั่นอาจจะทำให้เกิดกรณีพิพาทเกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่วอร์เรนทำนะคะเขามองว่าจงเป็นผู้ฟังที่ดีและจงให้ความเคารพในความเห็นของผู้อื่นแม้ว่าจะรู้สึกขัดกับความรู้สึกของตัวเองก็ตาม พูดง่ายๆคือบางครั้งเราต้องแพ้ก่อนถึงจะชนะเพราะว่าเมื่อเรายอมรับฟังความเห็นที่แตกต่างนะคะไม่ว่าจะจากผู้บริหารจากพนักงานหรือว่าจากหัวหน้างานแล้วเนี่ยนะคะในท้ายที่สุดเนี่ยคนที่เขาเห็นต่างจากเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายพอผ่อนคลายปุ๊บก็จะยอมรับฟังมุมมองของอีกฝ่ายบ้างโดยที่ อีกฝ่ายเองก็จะมีความได้เปรียบขึ้นมาในทันทีและนั่นก็จะทำให้สิ่งที่ Warren Buffett เขาทำก็คือเมื่อเขาฟังคนที่มีกรณีพิพาทกับเขาพูดจบด้วยความตั้งใจ และยอมรับรวมถึงเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดแล้วหลังจากนั้นเมื่อเขายอมฟัง Warren Buffett เขาก็จะ ยอมรับ รวมถึงเข้าใจแล้วก็ตั้งใจฟังสิ่งที่ Warren Buffett พูดและสุดท้ายก็อาจจะทำให้เกมพลิกก็คือ Warren Buffett กลับเป็นฝ่ายชนะได้ดังนั้นนะคะถ้ามีข้อพิพาทกับใครฟังก่อน ยอมรับก่อนเข้าใจก่อนด้วยความจริงใจนะคะและสุดท้ายคุณก็อาจจะกลายเป็นผู้ชนะได้โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลงแรงอะไรเยอะเลยด้วยซ้ำนะคะต่อมาข้อที่สี่ค่ะคือรู้จักใจเขาใจเราเรื่องนี้เฮนรี่ฟอร์ดนะคะซึ่งเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเคยเขียนในอัตชีวประวัติของเขาว่าถ้าจะมีเคล็ดลับใดๆไปสู่ความสำเร็จแล้วเราก็มันก็คือความสามารถในการเข้าใจมุมมองของผู้อื่นและมองสิ่งต่างๆจากมุมของเขา ไม่ต่างจากมองจากมุมของเราเฟิร์นเลยสรุปเป็นภาษาไทยง่ายๆนะคะว่าคือใจเขาใจเรานั่นเอง อย่างสิ่งที่ Warren Buffett ทำนะคะที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกว่าเวลา Warren Buffett ต้องการให้ คนทำงานหรือแม้แต่คนในครอบครัวอย่างลูกของเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่พูดสิ่งที่ Warren Buffett ต้องการแต่เขาจะพูดสิ่งที่คนคนนั้นต้องการอย่างเช่นถ้าเขาอยากจะให้ลูกๆเนี่ยลดน้ำหนักเขาจะไม่บอกหรอกว่าลดน้ำหนักเถอะนะมันดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่เขาจะบอกว่าถ้าคุณลดน้ำหนักได้เดี๋ยวพ่อเนี่ยแหละจะให้เงินเป็นรางวัลอ่าเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ลูกๆต้องการก็คือรางวัลนั่นเองนะคะหรือแม้แต่ในแง่ของการทำธุรกิจก็ตามเขาก็รู้ว่าผู้บริหารพนักงานของเขาต้องการอะไร แต่เราก็ต้องเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของเขาก่อนนะคะ ไม่ใช่เขาอยากทำงานเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคม แต่เราไปเสนอแต่ข้อเสนอเรื่องการเงินอย่างเดียวก็อาจจะไม่ตรงจุดนะคะ ตัวอย่างหนึ่งของกรณีนี้นะคะก็คือ มิสซิส บี นะคะเขาเคยถูกเสนอซื้อบริษัทนะคะจากบริษัทยักษ์ใหญ่ของเยอรมนี อยากจะซื้อบริษัทจากทาง มิสซิส บี เนี่ยประมาณสัก แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ มิสซิส บี เขาก็อยากได้แหละเงินจำนวนนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะซื้อโดยที่เอาอำนาจการบริหารไปด้วย แต่ว่าบริษัทที่เขาสร้างมากับมือ มิสซิส บี ก็รู้สึกว่าผูกพันเนาะ เขาก็เลยไม่อยากจะขายให้โดยปราศจากอำนาจการบริหารเลย Warren Buffett ทราบเรื่องนี้นะคะ เขาก็เลยตัดสินใจไปเสนอแข่ง ด้วยเงินจำนวนน้อยกว่าถึงครึ่งหนึ่ง คือแค่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะคะ แต่สิ่งที่ Warren Buffett เสนอให้ก็คือบอกว่าจะให้ มิสซิส บี กับลูกๆเนี่ยบริหารบริษัทนี้ต่อไปได้ และนั่นก็ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของ มิสซิส บี Warren Buffett ก็เลยได้บริษัทมาในราคาที่ถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่ง พร้อมกับได้ผู้บริหารที่ต้องการบริหารแล้วก็รักในตัวองค์กรอย่างแท้จริงนะคะ เรียกว่าเขาเป็นคนที่อัจฉริยะจริงๆ คือได้ราคาที่ดีมากและได้ธุรกิจชั้นเยี่ยมโดยทีมผู้บริหารที่รักในธุรกิจนั้นอีกด้วยจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีก ไม่มีแล้วจริงๆนะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา รับรองว่ามีแต่ชนะกับชนะค่ะ ส่วนเคล็ดลับข้อที่ห้านะคะ ก็คือจงกระตุ้นให้คนเกิดไอเดียดีๆ เพราะไอเดียดีๆเหล่านั้นมีค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะคะ Warren Buffett เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เวลาจ้างคนมาทำงานจะไม่บอกเลยนะคะ ว่าพวกเขาต้องทำอะไรบ้าง Warren Buffett จะให้คนที่มาทำงานเป็นผู้บริหารเหล่านั้นเนี่ยกำหนดมาตรฐานและก็เป้าหมายด้วยตัวเองค่ะ ผลก็คือคนเหล่านั้นมักจะตั้งเป้าสูงกว่าที่ Warren Buffett ตั้งใจซะอีกนะคะ ซึ่งการนิ่งเฉยของ Warren Buffett ไม่ไปออกคำสั่งเนี่ยทำให้ผู้บริหารเหล่านั้นเกรงกลัวค่ะ แล้วก็คิดว่า Warren Buffett ต้องคาดหวังกับเขาสูงมากแน่ๆ และสุดท้ายเขาก็จะทำมาตามสิ่งที่เป็นความคาดหวังที่สูงกว่าที่ Warren Buffett คิดซะอีกนะคะ ดังนั้นเคล็ดลับหนึ่งที่ Warren Buffett ใช้ก็คือ อย่าสั่งแต่จงตั้งคำถาม เพราะการตั้งคำถามมักจะกระตุ้นให้พนักงานเกิดความคิดใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาด้วย และแน่นอนว่าท้ายที่สุดคนเราทุกคนอยากทำตามความคิดของตัวเองมากกว่าคนอื่น เมื่อเขา เป็นผู้ตอบเอง เขาจะคิดว่านี่คือความคิดของเขา และเขาจะภูมิใจที่ได้ทำตามความคิดของเขาในท้ายที่สุดค่ะ สุดท้ายนะคะ เคล็ดลับข้อที่หกนะคะ ในเรื่องที่สี่ก็คือการกระตุ้นทีมงาน Warren Buffett บอกว่าในท้ายที่สุดเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้บริหาร เมื่อทำผิดต้องยอมรับผิดโดยเร็วและหนักแน่น ผู้บริหารที่ไม่ยอมรับหรือว่าปฏิเสธที่จะยอมรับว่าตัวเองทำผิดเนี่ย สุดท้ายจะทำให้พนักงานไม่ไว้วางใจ ไม่นับถือ ไม่อยากทำตาม แล้วก็ไม่ไว้ใจในคำแนะนำหรือแนวทางที่ผู้บริหารให้อีกต่อไป Warren Buffett เองนะคะ เขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ คือเขาจะยอมรับผิดทุกครั้งที่เขาทำผิดเสมอ แล้วก็จะยืดอกรับด้วยความรวดเร็วด้วยนะคะ อย่างเช่นหลายๆครั้งที่เขาไปลงทุนในธุรกิจที่ผิดพลาดนะคะ เช่นไปลงทุนในธนาคารของไอร์แลนด์ทำให้ Berkshire Hathaway เสียหายหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปลงทุนในบริษัทน้ำมัน ConocoPhillips ที่ตอนนั้นราคาน้ำมันนู่นไปพุ่งแตะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เขาก็ไม่รีรอนะคะ รีบออกตัวทันทีนะคะว่าคนที่ผิดคือเขาเอง เขาไม่เคยโทษใครหรือว่าไปโทษเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น คือยอมรับว่าตัวเองนั้นผิดพลาด ดังนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ หก บทเรียนในการกระตุ้นทีมงานของ Warren Buffett อย่างแรกค่ะ จงเริ่มต้นกับทุกคนด้วยความเป็นมิตรเสมอนะคะ อย่างที่สองคือจงชื่นชมผู้อื่นเสมอด้วยเช่นกัน และถ้าต้องตำหนิใครจงตำหนิในภาพรวม แต่ถ้าจะชื่นชมใคร ต้องชื่นชมโดยการระบุชื่อ ข้อที่สามก็คือถ้าอยากชนะข้อพิพาทสุดท้ายคุณต้องแพ้ก่อน แล้วคุณจะชนะทีหลังก็คือต้องเป็นผู้ฟังที่ดี และยอมรับความคิดเห็นของอีกฝ่ายก่อน จนเขาโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ ข้อที่สี่คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา ยิ่งถ้าเราเข้าใจความต้องการของเขา แล้วก็สามารถกระตุ้นให้เขาเนี่ยทำตามความต้องการของตัวเองได้เท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งออกมาดีเท่านั้นข้อที่ห้านะคะ คือพยายามผลักดันให้ทุกคนเกิดไอเดียใหม่ๆเสมอด้วยการตั้งคำถามไม่ใช่ด้วยการออกคำสั่ง และสุดท้ายนะคะ หากทำผิดพลาดจงยืดอกรับความผิดโดยเร็วที่สุดนะคะ อย่าโทษใครแต่โทษตัวเอง อย่างที่ Warren Buffett ทำมาโดยตลอด เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น step ที่ห้า เรื่องของหลุมพรางความท้าทาย แล้วก็โอกาสในการเรียนรู้จากการบริหารจัดการ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ว่า Warren Buffett เขามีเคล็ดลับอย่างไร ส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ